มาว่ากันที่วันพุธค่ะ เขาว่ากันว่าวันพุธสุดแสนจะอาภัพรักจะจริงไม่จริงมาดูกันค่ะ วันพุธรักคุณและอาภัพมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นว่าวิธีแก้ที่คุณจะทำได้ในการตั้งชื่อของคนที่มีวันพุธคือ อย่าใส่พยัญชนะที่ไม่มีหัวกอไก่ถือว่าไม่มีหัวก็ให้งดก่อนทอทงเป็นพยัญชนะเพียงตัวเดียวที่ไม่มีหัวและอนุญาตให้คนวันพุธใช้ได้เนื่องจากทอทงมีคุณค่าในตนและมีเสาสำหรับตั้งธงเสมอ เพราะฉะนั้นธงจะค่อนข้างได้รับเกียรติแปลว่าทอทงอนุโลมให้ใช้ได้ในชื่อของคนที่มีวันพุธและอักษรทุกๆตัวที่มีหัวในวันพุธสามารถใช้ตั้งชื่อได้เพื่อข่มธาตุลมให้น้อยลงหรือมีผลมีเดชะน้อยลงในการตั้งชื่อของคนวันพุธและจะทำให้กรรมความรักลดลงได้ด้วยเพราะวันพุธค่อนข้างสดชื่นสดใสวิลิศมาลาแต่ว่าอาภัพรักมักจะไม่มีคู่เพียงคนเดียวหากเป็นผู้ชายวันพุธยิ่งตอนกลางคืนเป็นชะตาของเทพบุตรไม่มีทางที่จะมีภรรยาเพียงหนึ่งเดียวหญิงวันพุธเองก็เช่นกันการให้มีคู่หรือมีชีวิตคู่เพียงหนึ่งเดียวเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ถ้าหากในชื่อเรามีอักษรที่มีหัวมากกว่า3ตัวเราก็จะรักคนนั้นอยู่ได้และตลอดไปและความรักก็จะไม่อภัพเหมือนที่เคยเป็นมาตัดธาตุลมในวันพุธเสียแล้วคุณจะรู้สึกสบายตัวสบายใจไม่สิ้นเปลืองความรู้สึกต่อไป